คาวของพวกบรรดาแมลงแมงมดหรือปลวกทั้งหลายเนาะ ประมาณนี้ ขอบคุณนะคะหนึ่งคนที่เข้ามาดู สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นี้มันไม่เสถียรนะคะ เอ่อ อินเทอร์เน็ตสัญญาณมันไม่เข้า แล้วเราจะ move ไปไหนก็ไม่ดี ก็เลยต้องมานั่งอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ ว่าจะจัดการทำความสะอาดบ้านแบบนี้ เราก็จะจัดการเอาไอ้สีลงมาทาพื้นนี่นะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมมันขึ้นมา แล้วก็จะน่าจะอัดเป็นคลิปไว้เนาะ ประมาณนี้ เราอยู่แบบนี้ <laughs> อาจจะเป็นยึกยักยึกยักหน่อยเนาะ ประมาณว่า เอ่อ ภาษาคนที่มีอาชีพ เป็นคนทำให้คนเช่าบ้านเช่าให้คนเช่าเนาะ ฝรั่งก็เข้ามาอยู่กับเรานะคะ อยู่ห้องนี้เนาะ ห้องนี้เขาอยากดู เอ่อ วิวดีๆ แล้วก็เงียบๆนะคะ อยู่เงียบๆ กิ๊บๆเลยนะคะ เมื่อวานก็ขึ้นมาใช้เครื่องเป่าล้างพื้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ย โอ้ นั่งสบายค่ะทุกคน มีความสุข แบบนี้เลยนะคะ ก็จะนั่งโม้กับเพื่อนๆสักพักหนึ่งแล้วค่อยลงไปนะคะ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากข้างบนนี่ มันทำให้เราต้องมานั่งอยู่บนนี้ แต่ว่ายุงมันเยอะมากๆเลยค่ะ ภาษานี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะได้ไหม อันนี้จะหล่นหรือไม่หล่นก็ไม่รู้เนาะถ้าหล่นเราก็เสียดายตายเลยนะคะ สัญญาณนี้เป็นแบบนี้นะคะ ยุงเยอะมากเลยค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ ทุกคนข้างล่างแดดดีมากๆเลย เรามีต้นไม้มันก็เลยช่วยได้ ก็เลยถามตัวเองว่าอย่าไปตัดมันเลยนะต้นไม้ แล้วเดี๋ยวก็จะทำเอาสีมาทาไม้ที่เป็นไม้บังตาใหม่อีกนะคะ เพราะสีมันซีดมากแล้วอะไรที่เราไม่ชอบเราก็เก็บมันออกเนาะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ข้างบนนี้ก็นี่เลยนะ ด้านบนนะคะ แล้วก็มีโขดหินอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ ทุกอย่างถ้าตรงนี้มีคนเขาเอาใช้ที่ทำประโยชน์นะ ก็จะเหมาะกับเรามากเลยนะคะ เป็นหน้าผาอย่างดีเลยนะคะ เป็นที่ว่างดีๆเนียนๆเป๊ะๆเลยค่ะ ก็มีคนมาอยู่กับเราหนึ่งคน พรุ่งนี้ก็ออกแล้วนะคะ ได้ค่าขนมอยู่นะ สองคืน เดี๋ยวเราก็จะจัดการ จริงๆแล้วช่วงนี้มันเป็น low season นะคะทุกคน แต่เดือนหน้าเรามีอยู่คนมาอยู่ด้วยหนึ่งเดือนนะคะ เดือนละหมื่นสองเนาะ ถ้าเขาอยู่เดือนที่สองเราอยากจะลดให้เขานะคะ เพราะว่าเขาจองมาสองเดือนติดกันนะ ก็จะให้เขาเดี๋ยวจะจัดการตรงบริเวณด้านเนี้ย ทาบันไดใหม่นะคะ เพราะว่ามันเป็นถึงฤดูมันแล้วเนาะ เห็นไหมว่ามันมีเราล้างขัดล้างไปแล้วมันก็ยังดำอยู่เลยเนาะ เราทาล้างมันจนสีลอกไปแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมกันมาดูกันเนาะ เล่าเรื่อง ให้มันได้เอ่อช่วงของระยะเวลาห้า ห้านาทีสิบนาทีแล้วเราก็ตัด เอ่อเป็นไฮไลท์ไว้ทุกๆวันนะคะ วันนี้ มีข่าวเกี่ยวกับเอ่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยแบบเสรีมากๆ ก็หลายประเทศอยู่นะคะ ทะเลรับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ ทั้งพัทยาทั้งภูเก็ตเนาะ ตอนนี้ชาวอินเดียก็เข้ามาเป็นลำเครื่องบินเป็นลำใหญ่ๆเลยนะคะ รู้สึกประทับใจชื่นใจกับทุกธุรกิจที่เกิด